ครับแต่เช้านี้เราจะไปทำอะไรกันครับ
เราจะไปดูปลาที่เราครับ
อ๋อปลาที่เราดักรอบไว้เหรอครับ
ใช่แล้วครับ
ไปครับเราไปด้วยกันเลยครับ
ครับ
ลุยครับ
นี่ครับ
ค่อยๆเดินนะ
โอ้ทุกคนครับรีบมาดูแล้ว
โอ้ได้ไหม
ปลาครับปลาช่อนครับ
โอ้ได้จริงๆด้วย โอ้ ไปไปไปถอดไม้ขึ้นนะขึ้นนะ ระวังลื่นถอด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  ดึงดีดีดึงดีดี อ่ะ อ่ะโอเคเอาไปบ้านไป เย
เรียบร้อย้ ไป
ไหนดูดิสมอชอหน่อย
ครับ
ว้าว
ปลาช่อนคุณ เอ้ยขี้ไหม
ว้าว เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มแค่เช้า โอ้ โอเคครับเราตัดแค่นี้ก่อนครับ